สาวจอยบ่พอดอกงามจักเถื่อ เลยแต่ดอกคือเจ้าของ
หลบๆอยู่เนาะนะ
สบลบดีค่ะ
มันค่ะ
อยากพอจังหมู่เด้จ้ะ
มาเบิ่งเนาะค่ะ
เบิ่งอีหล่าบ้านนาเพิ่นอัน
จ้ะแม่ค่ะพี่ตอนซ่อนบ่ค่ะ มาเก็บกันเลยจ้ะพี่น้องเอาเด้อค่ะเอาตามาไกลๆก่อน
อยากสาวจอยอยากได้เด้มาแบ่งเด้อแบบนี้มาแบ่งเด้อ
มาไงพี่น้องละ เอ้ ยเอ้
มาแบ่งสาวจอยจักดอกเนี่ยเด้อแบบนี้ดอกใหญ่งามคัก
ยนี่แหละค่ะคุณ ฝนตกห้ามค่ะก็มีน้ำจังน้อยดอกเหลี่ยมดีดีค่ะคุณ
ขออีหล่าบ้านนาอีหล่าบ้านนามาแบ่งสาวจอยเด้อดอกหนึ่งนี่ดอกงามคัก เอาเห็ดหมันเอาแบ่งจักดอกไงเด้อ
จ้า ปั่นกันค่ะได้หลายก็ปั่นกันปั่นหมู่
ดอกงามคักอ้วนซ้อนคัก เห็ด อันซ้อนค่ะอันซ้อนแหน่
มาฮอดแล้วว่าซบลบอยู่พี่น้องเอ้ยดีคักเลย
หมู่ย่างอยู่สับลาบ่เห็นเห็นแต่เพิ่นก็หมานคักหมานแหน่สาวจะบ่หมานบ่หมานเห็ดดอกงามจักเทื่อมีแต่ดอกในอัน นั้นไข่มันค่ะ
นี่จะใครมันบ่ นี่ค่ะ
พุ่นค่ะดอกหนึ่งพุ่น อยู่ข้างเพิ่นพุ่น เห็นติล่ะค่ะกระต่ายเห็ดเพิ่นสิเต็มล่ะ แต่แม่นดอกเห็ดเพิ่นงามค่ะ
ตาเขี้ยมอ่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ
ขนาดบ่หกเนาะ
เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง
เห็ดหลายบ้านนาเพิ่นค่ะ
ค่ะ
ดอกเห็ดเพิ่นค่ะ มันสั่นบ่
หาดอกเนาะค่ะสวยๆเลยจ้า
เบิ่งพาไปเบิ่งดอกเห็ด
เอา <laughs> เบิ่งไกลๆค่ะอันซ่อนนะค่ะก็เลยทายที่โดนๆแน่อันซ่อนนะคะถ้าว่าจะพ่อเนาะ
เบิ่งค่ะปาดเบิ่งเลยค่ะ
ย่างบักโดน
เบิ่งผู้เพิ่นเพาะ นี่ค่ะเบิ่งมา เก็บเห็ดตากฝนนะคะมาอยู่เบิ่งบรรยากาศค่ะ
ตากฝน
การมาหาเห็ดนะคะมื้อนี้
เอา <laughs> อันนี้จะให้เท้าจอยอันนี้
โอ้ยขอบคุณอีหลาบ้านนาเด้อสาวแต่บ่ได้จักเทื่อแต่ว่าอันมีแต่ดอกอันนั้น
<laughs> จ้า
ต้องเอาเสียจังซี่เด้อค่ะเพราะว่าอัน ดอกอันนั้นนะคะ ปาดอันซ้อน
เอา
ขอบคุณอิหล่าบ้านนาชาแนลนะคะปา
จ้า
ดเบิ่งค่ะเพิ่นพาเบิ่งดอกเห็ดเพิ่นนี่เพิ่นแบ่งสาวจอยดอกหนึ่งนั่นน่ะปาด
<laughs>
อันซ้อนเลยค่ะอันซ้อนค่ะ
ไปเฮาไปหากัน
ไปบันค่ะ
ต่อไปพระเจ้าย่างไปก่อนเฮาล่ะคุณรีบๆล่ะคุณ ปาดพี่น้องว่าแต่ละ
พ่ออีกแล้วครับพ่ออีกแล้ว
ว่าแต่ละค่ะว่าแต่ละอุ้ย ว้ายนั่นล่ะ
สวยๆครับ
โอ้โห
โอ
พี่น้อง้
ยมาเด้อครับ
เห็ดโขบเห็ดโขบค่ะมันนี่
เก็บเห็ดกันน้ำกันครับ ฝนก็ตกตกครับ
นี่ดอกเห็ดเลยค่ะ
เนาะ อุ้ยคือขาใหญ่ขานี่สิเนาะ
เอาขึ้นน้ำงามเอาขึ้นน้ำงาม
ดีครับ
ปาด
ขออนุญาตโซ่โดนหน่อยเด้อครับ ปีนี้เขาก็พ่อเห็ดงามครับ
ดีใจเนาะค่ะดีใจ เขาก็มาสุดแหลกเนาะค่ะ
ผู้ใด ที่ว่าท่านได้เคยเก็บเห็ดเด้อครับอย่าลองเด้อพี่น้อง
คือจังปลารุ่นดิ
ผมมีเทียบที่อยู่วันนี้ครับ เดี๋ยวก็ป้านั่นป้านี่
<laughs> คือจังปลารุ่นค่ะปลารุ่นอันติดใจเลยค่ะพามาอันเก็บเห็ดเนาะค่ะ
นี่ครับ ไปครับไปรุ่นกันต่อครับ
เอ้ย ปาดเป็นไงล่ะคะพี่น้องล่ะอุ้ย เบิ่งเห็ดแน่ค่ะพุ่นน่ะ
เห็ดระโงกใหญ่ครับ
ป๊า ด
อ้าว
ดอกใหญ่คักเนาะค่ะพุ่นน่ะเอ้ย ดอกแรกแหกหมานจ้าพุ่น เฮ้ยดอกใหญ่คัก <laughs> ค่ะตอนนี้ก็ จะถ่ายเอาบรรยากาศเนาะค่ะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันซะก่อนเนาะจ้า เราจั่งไปย่าวหาเก็บเห็ดกันต่อจ้า ก็คือ ย่างมาทางพี้เนาะค่ะบัดนี้ก็เห็นวิวเนาะค่ะวิวบรรยากาศ อยู่ทางยอดภูจ้ะพี่น้อง ก็อยากถ่ายอยากเก็บภาพไว้ให้ อัน FC ทุกๆท่านเนาะค่ะได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้ะ อันเห็นขาวๆนี่ ก็เป็นหมอกค่ะ อันนี้เห็นขาวๆนี่เป็นหมอกเนาะค่ะ เป็นหมอกเป็นหน้าผาเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆกันเลย ภาพวิวทิวทัศน์เนาะค่ะอยู่ทางยอดภู นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ มันหมอกลงหนาเนาะค่ะมันก็บ่เห็นปานใด เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ ก็บ่กล้าไปใกล้ปานใดเนาะค่ะอยู่ไกลๆเอา จั่งใดก็ นี่เนาะค่ะ นี่คือบรรยากาศเนาะค่ะเทิงยอดภูจ้ะพี่น้อง หมอกกำลังปลิวหนีเนาะค่ะก็พอได้เห็นพอลางๆอยู่จ้า สาวจอย
หลายแนว
กับแม่สาวจอย
พอเรียบร้อย นี่สาวจอยพา FC มาหาเห็ด พามาปีนเขา
<laughs>
พามาปีนเขาให้เห็นอิหล่าบ้านนาชาแนล
จ้า เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งกันเนาะค่ะ
ก็จะเจ้าจะมาค่ะเพราะว่า ได้
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บเห็ดกันต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดกันต่อเลยจ้า อันนี้ฝนก็เซาแล้วเนาะค่ะฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันต่อค่ะ ไปลุ้นกันเลยจ้าว่าเราจะหมานเห็ดบ่เนาะค่ะมื้อนี้ นี่เนาะค่ะอันนี้เห็ดขาวจ้ะ เห็ดขาวจ้า นี่ค่ะดอกเห็ดขาวจ้ะนี่ ดอกน้อยๆอ่อนๆเนาะค่ะดอกตุปุค่ะ เพิ่นค่ะเบิ่งสาวจอย สาวจอยกับป้ารุ่นทักทายกันอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็มาม่วนกันอยู่ป่าเห็ดจ้ามื้อนี้ อย่าไปม่วนไปยาวกันเลยจ้าว่าเราจะมานเห็ดบ่เดี๋ยวถ่ายคลิปเนาะค่ะถ้ารอชมเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวอิหล่าบ้านนาจะเอาเห็ดมาโฮมกันให้เบิ่งค่ะว่าเฮาหมานเห็ดบ่มื้อนี้เนาะจ้ะ รอชมกันเลยจ้า แล้วค่ะพี่น้องนะบาดเบิ่งเห็ดละโงกสาวจอยค่ะพี่น้อง
เรียนเลย
โหดคักเด้อพี่น้องเห็นแต่ไกลๆค่ะห้องมันแต่ไกลๆพุ่น โอ้ยเบิ่งไหนค่ะพุ่นน่ะ
เรียนนะคะพี่ดอกหนึ่งค่ะ
จ้ะ
พี่ดอกหนึ่งค่ะ
บ่
พี่ดอกหนึ่ง
เอากิมซับค่ะ
ซีน สาวใจจิ้มจิ้ม
ด
นี่ค่ะต้องเอาปาดอันนี้หานออกแล้วนะคะเพราะว่าเอาไว้ปีหน้าคือสิเกิดอีกเนาะค่ะเนาะ
ี ปีหน้ามันจะเกิดอีก เอาแม่นห้อยเขาเจ้ากินไปติ
เมียนบ่จ๊ะ
เอาเขาเจ้าคือสิบ่เห็น
นี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะ
เน้นหน่อยจ้ะ
เน้นหน่อยค่ะเน้นหน่อย
<laughs> นี่แหละค่ะเขาเจ้าเอิ้นฉายาเน้นหน่อยเนาะ
แบบมัวเอา แบบมัวนะคะห่องไว้ <laughs> เล่นก่อนค่ะมันสิว่าเอา ผัวมาให้กับพ่อให้ขาวดอกหนึ่งค่ะ
คันเห็นเห็ดเนาะค่ะต้องฟ้าวแล่นมาเอาค่ะหมู่สิญาด <laughs> จังหวะ
ค่ะจะขี้ดินอ้อมๆค่ะ
ปาดเหลือง
แยกขี้ดินอ้อม
เออพุ่นน่ะ ดอกใหญ่คักดอกมัน
ๆเมื่อมึง
พุ่นน่ะ
สาวใจมันค่าอันนี้อยู่ค่ะมีแต่ขี้ดิน
เอาไว้งามๆเนี่ยดอก คุณค่ะเห็ดเพิ่น
<laughs> มันมีแต่ขี้ดินค่ะ เอาถิ่มลง
เดี๋ยวไปล้างเอาเนาะ
เอาถิ่มลงก่อนเลยค่ะเพราะว่าอัน
นี่ ไปจ้า
กันฝนไว้
ไปฟ้าวไปหาเร็วๆ
ไปหาของข่อยก่อนเด้อ
<laughs> หมู่สิเอาก่อน
ฝากไว้ก่อน
ไปจ้าไปลุ้นนำกันอีกจ้า
มาจับไปหลุนน้ำกันก่อน ไปฝ้าวไปสร้างตึงสิเก็บเอาก่อนนี่จ้ะ
เห็ดขาวบ่ หมู่ย่างกายไปบางหันยังบ่เห็นอยู่เนาะ
จบ
นี่เนาะค่ะตอนนี้ก็มาฮอดรถแล้วจ้านี่ก็จะพากันกลับแล้วเนาะค่ะ
ในยังเห็นยังไงตอนผู้บ่ ผู้บ่เซ่ๆ
มื้อนี้มากับสายฝนเด้อค่ะมื้อนี้ ก็พากันใส่ชุดกันฝนเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของมื้อนี้กันเลยจ้าคุณน่ะ
เปลี่ยนชุดคือหนึงเหรอ
อันนี้เนาะค่ะอันนี้ตาให้ลาบาน่าเนาะค่ะ
เขาอันนี้เอาไปแข่งเสร็จมาหน่อยเขาบอกว่ามาสิเอาเพื่อนงาน
นี่ค่ะ เห็ดละโงกจ้า บุ้ยเบิ่งตาข้างยาหญิงนี่แหละค่ะพี่น้องไข่เห็ดจ้าพุ่นน่ะเฮ้ย
อันนี้
เดี๋ยวเบิ่งไข่เห็ดใหญ่ก่อน
ตาของมันคนมัน
บุ
โอ้ย้คืออัน
ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆแถยาหญิงนะ
หัวเหลี่ยมมงไหม
ปาด เบิ่งของยาแต๋วค่ะยาแต๋วกับตาใหญ่
นี่เดี๋ยวเห็นอันห้าเลยเหลี่ยม
หัวงามค่ะ
ปวกก็มีในผุนเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเห็นบ่เฮ็ดปวก
ตาให้บ่ บุ้ยนี่ค่ะอันนี้ของอันแฟนอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะพุ่นน่ะ
ถึงเข็ดขาวก็มี
ปาดนี่ค่ะพี่น้อง
เยอะถึงไหน
โหดโพข้างนอกพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
สีเหลือง
นี่ค่ะ นี่เนาะค่ะผลงาน
ฉันบ่เอามา
สายตาทั้งสาวจ่อยคือว่ามาโชว์
เดี๋ยวอยู่มาหน่อย เขาเอาอยู่มาหน่อยเขาบอก
จ้า อันมื้อนี้เนาะค่ะก็พามาม่วนอยู่ป่าเห็ดแล้วเนาะค่ะจังใดก็ฝากไว้นำเด้อค่ะคุณผู้หนึงเพิ่นจะเอามาโชว์พี่น้องเด้อ ห่อแบบดีเด้อเดี๋ยวนี้
มันบ่งามอ่ะ
คุณ
มันโซ่หรอกยังบ่งาม
<laughs> บ่โชว์ บ่โชว์แต่ว่าได้หลายค่ะได้หลายโลสาวจอยนี่มีอยู่แล้วค่ะประมาณ2โลหรือ3โลเนาะค่ะเพิ่นได้เห็ด ก็มีเห็ดระโงกแหน่เห็ดขาวแหน่เนาะค่ะ
เขาเชี่ยไม่หรอ
มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็พามาม่วนอยู่ป่าเห็ดแล้วเนาะค่ะแล้วก็เห็ดก็ได้หลายทุกๆคนเนาะค่ะจังใดก็ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้า ฝากไว้นำเนาะค่ะช่องอิหล่าบ้านนาชาแนลสาวจอยชาแนลและก็ป้ารุ่นเนาะค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้เนาะค่ะก็จะลา FC
เปียกมันหมดและจ้า
ไปก่อนเนาะค่ะ พบพ้อกันใหม่เด้อค่ะคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้ารุ่นสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สาวใจบ่อันบ่โซ่ดอกมันเห็นบ่งามจ้ะ
รุ่นเฮ็ดดอก
FC
นี่ค่ะ
อ่ะลองแรงหลายก็จมแล้วก็อยากหัวละ